ก้อย สาวอิสาน หลานพ่อแลสวัสดีจ้า มาพามาเล่นกับงัวน้อยยามมื้อแลง ค่ำแล้วนะมืดแล้วจ้ะ นอนเฮ็ดหน้าเพแวอยู่นี่ เขามาอยู่นำคนเด้ เอ้าบายแน่ บายแน่ก็ได้ดอก
ตู ใหญ่ขึ้นมามันบ่คือบ่ตอนน้อยๆตูดีใหญ่ขึ้นมาทรงดีดอก
อืม มันก็สิยืดออก
ใหญ่ไว้อยู่ในบักตู
เนี่ย
อือ ขนาดถ้าได้พอ
บักลูกหลามโหนติบักออกไม่ไว้ติ
เออบักออกไว้ไว้นี่ ใหญ่ไว้อยู่ดิ
โอ้ยแม่มันนั่น
น้ำนมดีติ
แม่มันน้อยแม่มันเฒ่าเนาะ บ่เป็นจั่งซั้น ตัวใดแม่มันเฒ่าแล้วมันกอด เห็นว่าสันอีข้อเสียดอีหมูเห็นบ่ ลูกมันก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ มันอ้วนมันก็เศร้าข้อเสียดแต่ตัวหมู
ครับลองเบิ่งว่ามันสิตัดตอนเลข
บ่ถ้ามันเบาพื้นถ้ามันนั่นพูนต้องมันยามมื้อแลงอันกาว่ามันชาร์จเต็มทีแล้ว มันชาร์จเต็มทีมันสิขึ้นบ่มาอันหมายเลขมันนั่นแต่มันขึ้นก็แสดงว่า แต่แม่น
พ่อต้องกลับมายามมื้อแลงพ่อก่อนสิเปิดพ่อต้องเบิ่งว่ามันมันชาร์จฮอดหมายเลขเท่าใด
นึกว่า
มันก็อยู่หม้องเก่าล่ะหมู
บ่ชาร์จเต็มมันน่ะชาร์จอยู่สิบสาม
มันก็อยู่หม้องเก่าล่ะเพราะว่าอันเออบ่ทันมีคนมาไต่อิหยังมันเด้
แต่
ลองเบิ่งว่ามันสิฮอดเลขใด สักคืน อันนี้ผมตั้งไว้มันตัดอยู่เลขสิบเจ็ด เมื่อกี้มันตัดอยู่เลขใดก่อนมันมัน
เลขแปดเลย ที่ตัดเลขแปดตัดตัดเลขแปดแล้วถ้าครั้งเออตัดตัดเลขแปดแล้วที่อันพออันพอว่าน่ะมันที่ว่า ไฟบ่แจ้ง ที่ว่าไฟไฟมันบ่สะท้อนแจ้ง
แปดจังไดเดี๋ยวนี้มันฮอดเลขสามสิบเท่าใด
ที่มันตัดตัดมืดตึบเลยนะ
โอ้
ที่คอยมันตีสองเลยตีสองที่คอยว่าพอตีสองมันตัด
ไฟมันก็สิเปลืองตอนนั้น
ได้สองหลอดนะมันได้สองหลอดเด้หลอดยาวกับหลอดสั้นบ่คุ้มขึ้น อันนี้ต้องมันคือใจหลอดสั้น ก็รับหลอดยาวไว้ ได้หลอดยาวรับหลอดสั้นไว้
ก็รอทอกันรอสั่นไปมันก็รอทอกันตัว
ฮะ
มันก็รอทอกันตัว มันก็รอกัน
อันนั้นยาวกว่า